อันนี้น้ำที่เห็นนี่คือสูบตอนช่วงเที่ยงนะครับ จนถึงบ่ายสามหยุดเอาแผงขึ้น แล้วก็ต่อสายเพิ่งจะเสร็จตอนสี่สี่โมงกว่าๆอันนี้แรงน้ำนะครับกับแผงโซลาร์เซลล์หกแผ่น ห้าโมงตรงนะครับตอนนี้ อันนี้แผงที่เราใช้เป็นแผงโพลีหกแผง กับ submerse เจ็ดสิบสองโวลต์นะครับวางลึกที่สามสิบสองเมตรแปดท่อนนะครับ ตอนนี้ห้าโมงเย็นน้ำยังไหลได้เต็มท่อแรงดีสม่ำเสมอ บ่อบาดาลเจาะใหม่ครับ ผลงานของปราณบุรีโซลาร์เซลล์ครับ อุปกรณ์ป้องกันใส่มีฟิวส์แล้วก็ Surge Protection Breaker ดี ซี นะครับ การใส่งานออกมาสวยงามครับผมเดินสายร้อยท่อกันหนูกันจิ้งจก ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ที่สำเร็จรูปมาพร้อมกับตัวปั๊ม ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องน้ำเข้ากันแดดกันฝนได้อย่างดีนะครับไม่มีปัญหาเรื่องมดแมงจิ้งจกนะ อันนี้ทำงานเองตามแดดเลย มีแดดเริ่มสูบครับ